มาสิ มาสิ ขอสิ สีอะไร สีหี สีหลี สีหลีรัด สีหลีรัด รัดอะไร รัดหญ้าไก่ ไก่อะไร ไก่แก่ ไก่แก่กับไก่อ่อน ไก่ไหน ไก่ไต่น้ำ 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 เย้ เอาเขามาจากเวียดนาม เวียดหลำ เวียดหลำ เวียดหำ เวียดหำ แดกลำแล้วมึงจะให้เขาอ้วนเท่าไหร่ ส่วนหนึ่งของไอ้ ส่วนไหนของไอ้ เขาเรียกว่าเป็น กินลำแล้ววิตามินจะทำให้ชีวิตมี มึงอย่าให้ โอ้ย เหี้ย ว่าไปแดกหมูป่า เหี้ย หาพ่อมึงไอ้สัตว์ ไปสมพันธ์แนวท่านแม่มึงนั่นไอ้เหี้ย มันทำไงได้ล่ะ บ้านฝาง บ้านฝาง บ้านฝางฝั่งไหน เนี่ย บักมอน น้องชัด น้องชัด น้องจะชัด อย่าชัดชัวร์ๆ น้องจะชัด น้องอะไรชัดๆ น้ำน้องเลี้ยง น้ำเลี้ยง น้ำเลี้ยง อ๋อ อย่า กูพูดผิดเหรอ โอ้โห ของเขาฉี่ ฉี่จังได้ล่ะ จักแล้ว กูไม่ได้ฉี่กับเขา เนี่ย รู้สึกไงนะ รัดหญ้าไก่ รัดหญ้าไก่ ไก่อะไร ไก่ก้อน ไก่อ่อน ไก่อ่อน รัดไก่อ่อน อ่อนอะไรอ่ะ อ่อนสวน อ่อนสวน อีสวน อีสวน กินเอากี่สวน เราแมงกี่สอน ดอน นั่นก็หลาน เอา นั่นดอนกูอยู่นู่น <laughs> พุง นี่เราผอม 2 5 6 7 8 9 10 2 3 4 5 6 7 8 18 ตัว ยิ้มก่อน มันยิ้ม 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 หมูยิ้ม หยุด <laughs> หมูยิ้ม หมูยิ้ม อ้าว โทษ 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 ไม่ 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 เนี่ย <laughs> โอ้ โทษ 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 ดูเอา ยังไง ยูฮู ไอบอลไม่ขึ้น อยู่ที่คนละใบเหี้ย นี่ไอ้ปลาชนก โอ้ เปียก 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 โทษ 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 อันนี้เริ่มโตขึ้นละ อีกประมาณ 3 เดือนเนี่ย โอ้โห ว่าเป็นหัวใหญ่เหมือนกันแหละ ว่าไงนะ ก็ไม่ใช่ว่า ลองดู เอาให้ นี่น้ำไหลเข้าไป <laughs> หมูตื่นแล้ว โอ้ยนะ มันโดนแดดแล้วก็แห้งแล้ว นี่ก็มีคนมายกออกไง ตอนแรกตรงนี้เต็มเลย ตรงเนี้ย พาดมาทางนี้ อันนี้คนก็ดันลงไป ไอ้เหี้ย จะก็เป็นเหี้ยอะไรนะ ยุ่งวุ่นวาย สัตว์เย็ดแม่งเลย เขาเรียกว่าไง ถิ่นเขา ถิ่นเขาอะไร เขาสวนกวาง กวาง กวางอะไร ผักบุ้ง ผักบุ้ง บุ้ง บุ้งกี๋ บุ้งกี๋ เหี้ย มันโคตรสถุนไอ้สัตว์ เอาเขามาล้อเล่นเนี่ย เขาว่าคนที่อยู่ในหลักที่เป็นเนี่ย เพื่ออิสรภาพเลย กูก็ไม่รู้อะ แต่นั่นแหละคือหลักที่เป็นเนี่ย ทำไงได้เนาะ เรื่องของเขา แต่เขานี่เขาลำปั๊ม ลำปั๊ม ลำปั๊ม ปั๊มอะไร พิธีถี ถีที่ถี ตอนนี้ก็ไม่แล้วนี่ ตอนนี้ก็เปลี่ยนแล้วนี่ เขาเรียกว่าไง วงใน เขาเรียกวงใน